เอาเห็นกระโปรงแล้วนะ
จ้า
ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่โพสอย่างนี้
นี่
อะไรวะอ๋อโอเค
กดไม่ติด เห็นไหม
จะอยู่ตรงไหนเราอ่ะ
อีกนิดนึง
เอาแนวตรงก่อนนะ
นี่เออ
ไม่ได้เรื่องเลย
ก็ดี
โอเคจบ
เฮ้ยจริงเหรอ
รีบจบ
รูปไหม
รีบจบ
เอาแบบ
ขึ้นตัวไง
ค่อยๆด้วยเอาเป็นก็ได้ ให้เขาถ่ายก่อน
นี่ เห็นแสงน้อย สอง รูปนะ
เอามั่วแล้ว
บัวเลยเบิร์ด
เยอะ
เบิร์ดถ่ายหลังช่างภาพนี่นี่
เนี่ยยืนตรงนี้แล้วเราก็ไม่เห็นเสื้อผ้ากันเนี่ยขาว
ตรงนี้เลย
ที่ไหน มันก็มีแกสุดเลย
โอเค
ป้ายแดง
มืด
เห็นไหมพี่ พี่สามารถ มันมืดอะ
มันเปิดแสงไม่พอ
รถเฉียวเฉียวแสง
ไหนพี่ดูหน่อยสิ บอกยังไง
บ๊ายบาย
ส่งให้กินด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ตอนไหนจะส่งตอนไหน
เดี๋ยวส่งให้เลยก็ได้ เดี๋ยวโหลดเลยค่ะแล้วส่งให้เลย
ส่งกินนะไม่ใช่แพรวานะ
เฮ้ย
เราต้องส่งใหม่หลายรอบ
อะไรนะ
ส่งใหม่ แล้วค่ะสวัสดีค่ะยังไม่มา
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาเลยดีค่ะ ออกตรงนี้รถติด
นอนพักผ่อนเยอะ
ดีๆเดี๋ยวรถเฉียว
พรุ่งนี้ถ่ายใช่ป่ะ
รถบุกเราไม่บุก
บ๊ายบาย See you.